หายเยอะคือว่านะคะ บางทีคนเราเล่นเกมแบบธรรมดา มันก็อาจจะมีช่วงที่เบื่อๆกันบ้างแหละ ทุกวันนี้นะคะเกมเมอร์หลายๆ คนก็เลยสรรหาวิธีทางแปลกๆ ที่จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยมีสีสันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเล่น Pokemon กันบน Twitter เอ่ยหรือว่าจะใช้ผลไม้ทับทิมมาทำจอยเกมแล้วไปตบบอสใน Hades เอ่ยก็มีคนทำมาแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ผลจะออกมาเป็นยังไง ติดตามฟังในรายการ Gamer News กับ AIS eSports วันนี้ได้เลยนะคะโอ้และถ้าใครเป็นแฟนเกม Mortal Kombat นะคะ ตัวอย่างใหม่ของภาพยนตร์เนี่ยน่าดูมากเลย ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เล่นธรรมดามันง่าย เจอเคลียร์ Hades ด้วยจอยทับทิมหน่อยไหมล่ะ หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันนะคะกับ Hades เกมยอดเยี่ยมแห่งปี 2020 ที่ถ้าใครได้ลองเล่นมาแล้วนะคะ ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่ามันสนุกมาก แต่ก็เล่นยากมากๆเหมือนกันค่ะ จัดว่าเป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะคะ ที่กว่าจะเล่นเคลียร์เนี่ยลำบากสุดๆ แต่ก็ดันมีเกมเมอร์สรรหาวิธีท้าทายตัวเองแบบประหลาดๆนะคะ ด้วยการทำจอยเล่นเกมเป็นผลไม้สุดอร่อยอย่างทับทิม แล้วก็เอาไปเคลียร์บอส Hades ได้ซะงั้นน่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าสภาพจอยหลังการเคลียร์บอสแล้วเนี่ยก็เละเทะไม่มีชิ้นดีเลยล่ะค่ะ ว่าแต่นี่พี่คิดอะไรของพี่อยู่คะเนี่ย Mortal Kombat โชว์ตัวอย่างใหม่น่าดูมาก ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ออกมาให้เราได้ดูกันสักทีนะคะสำหรับภาพยนตร์จากเกมต่อสู้เลือดสาด Mortal Kombat จากในตัวอย่างนะคะ เราก็จะได้เห็นตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วหลายตัว ไม่ว่าจะเป็น Sonya Blade Raiden Jax Briggs Liu Kang Scorpion แล้วก็ Sub-Zero ซึ่งนี่นะคะก็อาจจะเป็นแค่ในตัวอย่างเท่านั้นนะ อาจจะมีโผล่มามากกว่านี้เพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆก็ได้ค่ะ Mortal Kombat นะคะเคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่ด้วยการนำกลับมาในครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่แฟนๆตั้งความหวังสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายนะคะ ที่ทำออกมาได้ดูอลังการมากเลยสำหรับ Mortal Kombat นะคะ ถูกวางไว้ว่าจะเข้าฉายในเดือนเมษายนนี้ อดใจรอกันหน่อยนะคะทุกคน เจ้าชายซาอุเข้าซื้อหุ้นของบริษัท EA Take-Two แล้วก็ Activision Blizzard ฮือฮากันไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับเจ้าชายซาอุมูฮัมเหม็ดบินซาลมาน ที่หลายๆ คนนะคะ รู้จักจากการเติม Battle Pass ของเกม Dota 2 แบบถล่มทลาย ล่าสุดนะคะก็ได้ใช้งบจากกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติซาอุ หรือ PIF ในการเข้าซื้อหุ้นของบริษัทพัฒนาเกมยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น EA Take-Two แล้วก็ Activision Blizzard ค่ะ คือถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ รวมแล้วก็ราวๆ 90,000 ล้านบาทเลยสำหรับสาเหตุนะคะก็ไม่มีใครทราบอย่างแน่ชัด แต่ก็มีนักวิเคราะห์จากหลาย ๆ สำนักข่าวออกมาพูดค่ะว่า พระองค์ต้องการที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศ แล้วก็เป็นการดึงดูดนักลงทุนทั่วโลกให้เข้ามาลงทุนในประเทศซาอุดิอาระเบีย นี่ไม่ใช่การลงทุนครั้งแรกในอุตสาหกรรมเกมของเจ้าชายนะคะ เพราะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย พระองค์ก็เพิ่งจะเป็นหุ้นส่วนของบริษัทพัฒนาเกมในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยล่ะค่ะ ความพยายามเป็นผลสำเร็จ ชาวเกมเมอร์เคลียร์ Pokemon ภาคเรดบน Twitter แล้ว ยังจำกันได้ไหมคะกับการเล่น Pokemon ภาคเรดสุดคลาสสิกบน Twitter ที่คนแห่เข้าไปเล่นกันจนมั่วซั่ว แล้วก็เกิดวีรกรรมปั่นๆมากมายแบบนับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น delete Pokemon เริ่มต้น และก็อื่นๆอีกมากมายเลย จากตอนนั้นนะคะก็ผ่านมาได้ 40 วันแล้วค่ะ จนในที่สุดนะคะเหล่าทวิตเตียนก็ได้เคลียร์เกมตบซีจตุรเทพแล้วก็จับมิวทูสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตามจริงแล้วนะคะที่ผ่านกันได้เนี่ยก็เป็นการที่เหล่าเกมเมอร์กลุ่มหนึ่งนะคะทำการนัดแนะกัน แล้วก็ถือสิทธิ์การควบคุมตัวหลักของเกม จึงทำให้สามารถเคลียร์กันได้นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าสามัคคีคือพลังจริงๆเลยนะคะพวกเราต้องขอปรบมือกับความพยายามนี้อีกครั้งเลยค่ะ นับถือใจของท่านเจ้าชายจริงๆเลยค่ะที่เต็มที่กับวงการเกมขนาดนี้ แล้วก็นับถือใจของเหล่าผู้ที่คิดค้นวิธีเล่นเกมแบบแปลกๆพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้สร้างสีสันและก็รอยยิ้มให้กับวงการไปไม่น้อยเลยล่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ เคยมีประสบการณ์เล่นเกมไหนแปลกๆแหวกแนวที่คิดขึ้นมาเองบ้างหรือเปล่า ลองเล่ามาแชร์กันหน่อยมะ เราจะได้เอาไปลองเล่นตามดูบ้าง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่อง AIS eSports กันเอาไว้ด้วยเด้อ พวกเราจะได้มาเจอกันอีกในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ แล้วก็ตลอดไป เย้ ตลอดไปที่ไม่มีอยู่จริง เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะไฮเยอ